สวัสดีค่ะ มีสาระดีๆมานำเสนอ เคล็ดลับหัวใจแข็งแรงแค่กิน ผลไม้ชนิดนี้ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ลดคอเลสเตอรอล น้ำหนัก ความดัน อยากสุขภาพดีเริ่มที่กล้วย เวลา สิบเอ็ดโมงแค่เปลี่ยนขนมมากินผลไม้เคล็ดลับง่ายๆ การมีสุขภาพหัวใจที่ดีและควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติถือเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคเรื้อรังเช่นคอเลสเตอรอลสูงและความดันโลหิตสูงซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้อาจนำไปสู่การสะสมของคราบไขมันในหลอดเลือด นอกจากนี้ความดันโลหิตที่สูงยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อหัวใจ สมองไตและดวงตาหากไม่รับการรักษาอาจเพิ่มโอกาสเกิดโรคร้ายแรงเช่น โรคหัวใจหรือหัวใจวายและผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนยังมีความเสี่ยงมากขึ้นต่อโรคเบาหวานชนิดที่สองมะเร็งบางชนิด และปัญหาสุขภาพจิตซึ่งล้วนลดทอนคุณภาพชีวิต แม้ออกกำลังกายและงดเหล้าหรือเลิกบุหรี่จะมีบทบาทสำคัญอย่างมาก แต่การเลือกอาหารที่เหมาะสมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจได้เช่นกัน โดยทางมูลนิธิหัวใจแนะนำว่าการเลือกกินอาหารบางชนิดเป็นประจำ สามารถช่วยควบคุมน้ำหนักคอเลสเตอรอลและความดันโลหิตได้ หนึ่งในเคล็ดลับง่ายๆที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำคือ เปลี่ยนขนมบิสกิตตอน สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นผลไม้ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ได้ใยอาหารแล้วยังสนับสนุนเป้าหมายในการรับประทานผักผลไม้ให้ได้วันละห้าส่วนอีกด้วย โดยเฉพาะกล้วยซึ่งถือเป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาก่อนมื้อกลางวัน ด้วยคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลตามธรรมชาติในกล้วยช่วยเพิ่มพลังงานได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเหมาะเป็นของว่างก่อนออกกำลังกายหรือใช้เติมพลังช่วงบ่าย กล้วยเป็นแหล่งโพแทสเซียมชั้นเยี่ยมซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความดันโลหิตและลดความเสี่ยงโรคหัวใจโดยมีงานวิจัยระบุว่า การเพิ่มโพแทสเซียมในอาหารเพียงหนึ่งกรัมต่อวันเท่ากับกล้วยขนาดกลางสองลูกสามารถช่วยลดระดับความดันโลหิตได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้กล้วยยังมีใยอาหารชนิดละลายน้ำที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่กระแสเลือด และอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก วิตามินซีแมงกานีสและสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเสริมสร้างมวลกระดูกควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และอาจช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นจากสารทริปโตเฟนซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเซโรโทนิน ทั้งนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องจำไว้ด้วยคือ แม้ว่ากล้วยจะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพแต่ควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานหรือผู้ที่ควบคุมปริมาณคาร์โบไฮเดรต เริ่มต้นวันนี้เปลี่ยนขนมขบเคี้ยวตอน สิบเอ็ดโมงเป็นกล้วยหนึ่งลูกหรือผลไม้อื่นๆคือเคล็ดลับง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน เพื่อหัวใจที่แข็งแรงน้ำหนักที่เหมาะสมและความดันโลหิตที่สมดุล ลองนำข้อมูลที่เราแนะนำไปปรับใช้กันนะคะ